สวัสดีครับมาพบกับช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อย นะครับ ซื้อเครื่องสีข้าวมานะครับ สายพานพัดลมมันไม่หมุนครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นะสายพานตัวใน นี่ ไหม้เลยนะ สายพานตัวในนั่นเนี่ย ดูเนี่ย เศษสายพานไหม้นะครับ ดำๆสาเหตุที่มัน ไหม้ก็คือเนี่ยนะครับ ที่เป่า เอาเศษ ไอ้พวก ขี้แกลบออกทางออกขี้แกลบนะครับมันตันนะครับ เราต้องมาเอาออกนะ โอ้โห โอ้พระเจ้า <laughs> ตันขนาดนี้ แต่ระบบข้าวมันก็ สีปกตินะ ข้าวออกปกติแต่ แกลบมันไม่ออก เนี่ยติดใบพัด นะ ติดใบพัด เราต้อง แกะออกมานะครับแล้วเคลียร์มันออก ดูนะ เต็มไปหมดเลย เครื่องสีข้าวน้อยนะ ผมว่าหลายๆคนต้องเจอ นะครับแล้วเราก็จะมาเดินเครื่องเลยนะ แม่ ดูว่า <laughs> มันออกมาให้หมดเลย เป่าออกมา โอ้ เยอะมากนะครับ ดูนะดูมันไปอัด โอ้ นะครับสำหรับเครื่องสีข้าวเล็กนะครับ เครื่องสีข้าวประจำบ้านนะของใครที่มีปัญหา เนี่ย ได้กลิ่นสายพานโอ้ ได้กลิ่นสายพานนะ สันนิษฐานได้ก่อนเลยว่า ขี้แกบ มันตันนะครับมันทำให้ใบพัดไม่หมุน เราต้องทำการรื้อแล้วก็เอาขี้แกบออกให้หมด นี่ครับ เอามันออกให้หมดนะครับ ไม่รู้มันไปซ่อนอยู่ตรงไหนมั้ง ให้มันตกออกมาให้หมด แล้วค่อยเดินเครื่องต่อนะ ประกอบแล้วเดินเครื่องสีข้าวต่อ ดูนะ ตั้งนานแล้วนะ ยังออกไม่หมดเลย อื้อหือ ดูนะ เนี่ยนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว ส่วนฝั่งนี้มันก็จะเป็นคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เราถอดออกนะ มันคัดได้อยู่นะครับ แต่มันนาน กว่าจะหมดถุงหนึ่งนะ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง เลยเอาแค่ระบบนี้ก็พอละ ส่วนคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเราก็ซื้อมาใหม่นะครับ แบบนี้เอาไวกว่า เรามาเปิดเครื่องนะ ปล่อยข้าว อันนี้เป็นข้าวเม็ดเล็กนะ ข้าวกินเพื่อสุขภาพนะเนี่ย น้ำตาลน้อย ใครที่เป็นเบาหวานนะ น่ากิน นี่ มันต้องออกแบบนี้นะ อ้าว ข้าวไม่ลง ครับ สำหรับคลิปนี้ Thungpui Channel ก็ตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ